สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รู้ไหมเอ่ยว่านี่คืออะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือดอกสโหน่ค่ะ แต่เอ๊ะเราจะเอามาทำอะไรนะ เมนูอะไรดีเอ่ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ขนมดอกสโหน่นะคะ เราจะเอามาทำดอกสโหน่ชุบไข่ทอดค่ะ ที่บ้านจะกินผักตามฤดูกาลหาง่ายๆค่ะ ไม่ต้องไปตลาด ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโควิดค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ถึงเวลาก็ไปเก็บกินค่ะ ดอกสโหน่พร้อม ไข่พร้อม พริกก็พร้อม กระเทียมล่ะ พร้อมแล้ว เอ๊ะ กะปิล่ะ กะปิก็พร้อมแล้วค่ะ ที่บ้านไม่ชอบกินกะปิใส่กระปุกนะคะ เพราะว่ามันเหม็นค่ะ แล้วก็ไม่อร่อยด้วย เนื้อมันเละๆเหมือนแป้งอะค่ะ กินกะปิเคยดีกว่าค่ะ ยังเห็นตัวเคยนะคะ เรายังดูยังรู้ ยังเห็นว่าเป็นตัวเคยไหมคะ กะปิกระปุกไม่เห็นอะไร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนำไข่และดอกสโหน่ผสมให้เข้ากันได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมนำไปทอดกันเลย เรามาเริ่มจากตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ลงไปเลย จะหมดแล้ว หมดพอดี เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาทำการทอดกันค่ะ มาค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ ใส่ดอกสโหน่กันเลย ว้าว ควันฉุยเลยค่ะ จะได้สักกี่แพนะ ไม่ได้ทอดหมดหรอกค่ะ เพราะถ้าทอดหมดเนี่ยกินไม่หมดแน่นอนเลยค่ะ ถ้าอยากไว้ เดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนบ้านค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้าน โอ๊ย นี่ เป็นไงล่ะคะ เหลืองน่ากินไหม นี่ผสมแป้งไปหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะได้กรอบๆ ถ้าใครไม่อยากกินกรอบก็ไม่ต้องใส่แป้งค่ะ ใส่แต่ไข่ มันก็จะนิ่มๆ ลงแพที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่แพแรกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันค่ะ อันไหนที่ไม่ร้อน อืม อันนี้กัน อืม อร่อย อืม จะบอกท่านผู้ชมนะคะว่า ตอนที่เราผสมเนี่ย ฉันแอบใส่ผงฟ้าไทยไปนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้มันจืดและเลี่ยนจนเกินไปนะคะ บางคนอาจจะชอบน้ำพริกกะปิแบบแซ่บๆ แต่ที่บ้านแซ่บไม่ไหวค่ะ ช่วงนี้ท้องไม่ค่อยดีเลยค่ะ สุขภาพท้อง อืม เหลืองสวยน่ากินมากเลย แก๊สมันใกล้จะหมดแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้กระทะไฟฟ้าชั่วคราวค่ะ ถ้าไฟดับขึ้นมานี่จบเลยนะคะท่านผู้ชม จบแค่แพรแรกนะคะ กินแค่นั้นแหละ นี่หุงข้าวไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะควันฉุยเลย กำลังจะได้กินแล้ว เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันค่ะ เอียงให้สะเด็ดน้ำมันก่อน วันนี้รู้สึกจะกินข้าวกันช้านะคะที่บ้าน อ๋อ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีลูกหลานเรียนอยู่ที่ เอ่อ ได้เงินเยียวยาจากรัฐบาล สองพัน บาท ไปรับกันหรือยังคะ มีโรงเรียนไหนไปรับกันบ้างแล้ว เมื่อเช้าโรงเรียนของลูกชายส่งไลน์กลุ่มมาค่ะ ว่าให้ไปรับ ผ่าฝนกันไปเลยค่ะ เปียกกันมาหลอกมาแลก เดี๋ยวแพ็คสุดท้ายนี้เราจะทอดให้หมดเลยนะคะ ขนมดอกสโหน่ไม่เคยกินนะคะ บอกตรงๆเลย แล้วก็ไม่เคยทำกินด้วยค่ะ เคยกินแต่เนี่ย ชุบไข่ทอด จิ้มน้ำพริก แล้วก็อะไรนะ ยอดมันนะคะ ยอดอ่อนๆ ยอดที่เป็นใบๆนะคะ เอามาแบบ ผัดๆ ลวกๆน้ำมันนะคะ จิ้ม ปลาร้าสับ ที่บ้านเรียกปลาร้าสับค่ะ แต่ที่ที่อีสานอาจจะเรียกแจ่วบอง หรือไม่ก็อะไร ปลาร้าพริกเกลือ เดี๋ยวนะคะ ปิดสวิตช์เขาไว้ เสร็จแล้ว ดอกสโหน่ชุบไข่ทอด และน้ำพริกกะปิค่ะ เดี๋ยวเรารอมะข้าวดีด แล้วเราจะมากินข้าวกันนะคะ มากันท่านผู้ชม มากินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวลองน้ำพริกกะปิก่อนสิ เรากินเองที่บ้านค่ะ ไม่ได้ใช้ช้อนกลางค่ะ ข้าวร้อนค่ะ อืม น้ำพริกกะปิอร่อยมากค่ะ แซ่บ อืม เค็มนิดๆ หวานนิดหน่อย แล้วก็เปรี้ยวค่ะ รู้สึกเปรี้ยวจะนำ หวานไม่มากค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะ ถ้าถึง ห้าร้อยซับเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะมีการแจกของรางวัลกับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เอ่อ เราจะไม่ไปแข่งกับพวกที่เขาแบบช่องดังๆ อะไรแบบนี้ เป็นล้านๆซับแบบนั้นเราไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังแบบทำช่องคนเดียวค่ะ ยังไม่มี เอ่อ คนช่วยตัดต่อนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ ยังทำคนเดียวอยู่ ยังตัดต่อไม่เก่งอะค่ะ ถ่ายเองทำเอง ถ้าถึง ห้าร้อย ซับเมื่อไหร่นี้รับรองค่ะ ว่าจะจับแจกของรางวัลแน่นอน แต่ของรางวัลเป็นอะไรนั้น เรายังไม่บอกตอนนี้นะคะ เราให้มียอดถึง ห้าร้อย ขึ้นไป เราจะจับแจกของรางวัลค่ะ ค่ะ ชอบคลิปนี้กดติดตามกันเยอะๆ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าอยากให้ทำเมนูอะไรอีก แบบเมนูแบบบ้านๆนะคะ เมนูแบบบ้านๆที่แบบว่าบ้านนอกบ้านนอกแต่แบบแซ่บอะไรแบบนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ